โอเค สวัสดีทุกคนนะวันนี้อยู่ในเกม Polytears นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Single Player Open World Shooting เอฟ พี เอส เออ นั่นแหละ พูดมันให้หมดนะครับ เป็นช่วง In Dev นะ ก็คืออันนี้เป็น Alpha เวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้า นะ ก็คือเป็นเกมเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้า ยังยังเป็น Alpha อยู่เลยนะครับ เขาบอกว่าเป็นเกมที่inspire มาจาก Far Cry กับ Stalker นะครับ ถ้าใครรู้จักนะ แต่เนี่ยเขาจะทำเป็นแนว poly นะครับเป็นแนว low poly นะ ก็คือเป็นแนวเหลี่ยมๆอ่ะ มันจะคล้ายๆ Minecraft นะครับ Audio นี่คือปรับอะไรไม่ได้นะครับ ห้ามปรับ audio นะ คือก็คือเกมเจ้าของเกมเขาหวังดีไง อยากให้เราอยากให้เราได้ยินเสียงเกมชัดๆนะครับ โดยไม่ต้องแบบว่าลดนู่นลดนี่ก็เลยไม่ให้ปรับเลย กด left shift ค้างนะ เป็นเกมเป็นเป็นการวิ่งกับการหายใจตอนตอนเลงนะ เหมือนเกมยิงปกตินั่นแหละให้การหายใจได้นี่ถือว่าดีนะ reload unjam เอ๊ะมันมีระบบอะไรพวกนี้ด้วยเหรอโอเคนะ continue เหรอ เอ๊ะมัน continue เหรอ new game ไม่ได้เหรอห้าม new game ไม่มี tutorial ด้วยนะครับ งั้นก็ continue แล้วกัน X เพื่อ change flight mode ตึกๆนี่คือ ผมไม่สามารถปรับ option ในเกมได้นะครับ Single player สวัสดีครับ คุณเอ่อ คุณคุณคนยืนนิ่งๆนะครับ <laughs> อันนี้คือนี่คือตบเกรียนนี่คือตบเกรียนใช่ไหมเนี่ย What ใครมันทำอะไรกันนะ อ่ะขอขอขอโทษครับขอผมไม่ทำนะ ผมไม่ได้ทำผมไม่ทำผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว ไม่ได้ทำไม่มีใครทำไม่มีใครทำมุมกล้องดีนะเนี่ยระบบมุมกล้องดีนะเนี่ยดูดิ กด shift เออเนี่ย steady aim ได้ ไหนลองดิ มันจะมีคนแตกตื่นกันไหมเนี่ย reload ดิ เฮ้ย ถ้าแอนิเมชัน reload ดีมากเลยอะเอ้ย ดีอะ Scout for hire เออ จ้างอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือเฮนรี่ใช่ไหม น่าจะเฮนรี่แหละ มี อาร์ พี จี ด้วย เอาไปยิงใครเนี่ย นี่คือร้านอะไรเนี่ย ร้าน shop เออ ก็คือร้าน นั่นแหละ ร้านขายของ ซื้ออะไรบ้าง สวัสดีครับ E หรือ T T นี่คือ customize customize เอ้ย มันเลือกได้นี่คือซื้อได้เลยหรือเปล่า Purchase and add to stash stash where is stash stash อยู่ไหน กดอะไรเปิด นี่ไง stash อยู่นี่ เอ้ย นี่ไง ดูระบบ map ดิ ระบบ map เจ๋งอะ่ะกด E เพื่อ นี่ไง stash อยู่นี่ เอ เค มันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามันฟรีเหรอ งั้นผมควรควรต้องไป ไปแบบไปปล้นสะดมอะ <laughs> ไปปล้นสะดม นี่คือตู้เสื้อผ้า primary color นี่คือสีของอะไรอ่ะ อ๋อ สีของนี่ fingerless คือไม่มีนิ้วเหรอ อ๋อ ก็คือเป็นถุงมือนะครับ ผมควรจะไปที่ไหนอ่ะจะไปปล้นสะดมสักอย่างหนึ่งเนี่ย รถนี่ก็ขับไม่ได้ เนี่ยไอเอมิลิเทียนี่คือใครมาเอ้ย อันนี้ขับได้ เปลี่ยนมุมกล้องได้ไหมออกมาคือเปลี่ยนที่นั่งไม่เปลี่ยนมุมกล้อง เออ ผมกดไปทุกปุ่มนะ Q Q เอ้ย กด Q นี่คือสามารถ equipment เลือก equipment พวก reinforcement อะไรนี้กดกด B นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ spawn backup ไม่ก็ spawn car spawn รถอะไรพวกนี้นะครับ ให้เรียกกำลังเสริมได้ ออกไงอะกด B อีกรอบนึงเหรอ อ้าว R นี่คือน่าจะ reload เฉยๆ T Y U I O I นี่คือ inspect นะครับ inspect ปืน inspect ของนะพวกนี้ I ดิ เนี่ยมันจะถอดแม็ก เอ้ย ถอดแม็กออกมาดูด้วย อ่ะ I เสร็จแล้ว O P แล้วก็ตัววงเล็บสักอย่างหนึ่ง F นี่คืออะไรนะ ไม่รู้ G H S นี่คืออะไรอะ H นี่คือ height เหรอ height ปืน A K L L นี่คือเปิดไฟหน้ารถ โอ้ shit ขับรถอะไรผมเนี่ย เปิดไฟเลี้ยวได้ไหมน่าจะเปิดไม่ได้ ปิดไฟฉายไงอะปิดไฟฉายไม่ได้เหรอ กด map ดู โอ้ shit แล้วเราอยู่ไหนอะตรงแวบๆนี่คือเราเปล่า Fish Market ร้านขายปลาเหรอ นี่เก็บได้ไหมเอ้ยเก็บได้ด้วย เป็น med med kit นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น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  ก็มันบอกร้านขายปลา คิดว่าจะซื้อปลาได้ โอ้ยโทษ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 กดไอ med kit อะกดไอ med kit เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่แต่เมื่อกี้ <laughs> ก็แค่จะมาซื้อปลาเฉยเอง ทำไมต้องยิงกันด้วยเนี่ย แล้วไฟฉายนี่ก็แสบตาเหลือเกิน ไม่รู้มัน stealth ได้หรือเปล่าอะแล้วต้องหาซื้อที่ปืนเก็บเสียงหรือเปล่า ที่เก็บเสียงปืนอะแต่ตอนนี้ก็ยังสงสัยว่าเราอยู่ไหน อ๋อ เรานี่คือจุดขาวๆใช่ไหมคือจุดแดงๆตรงที่มันเป็นขีดๆกลมๆข้างบนนี่คือที่เราสามารถปล้นสะดมได้มั้ง แล้วไอ้มิลิไทไอ้ militia นี่คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ดูไปอยู่นั่นคนหนึ่งปึ๊บดูไปแล้วคนหนึ่งมันรู้ตัวแล้วปึ๊บ มันยิงไม่โดนอ่ะ ดูมันดูมันยิงดิ โอ้ shit หลบหลบหลบซ่อนซ่อนซ่อน มันเดินมาแล้ว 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 โอ้ shit อ้าว นี่ผมยิงปืนกากหรือว่ามันเล่นยาก โอ้โห นี่อะไรเนี่ย มันเป็นหมอกเหรอ What อยากให้มัน multiplayer ได้อะโดนไหม โดนแหละ มันมานี้ มันมันยิงแรงกันมากเลยอะจริงๆยิงแป๊บเดียวก็หน้าแดงทุกทีที่เจอเธอแล้ว โอ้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  shit มันใช้ med kit ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
What?
มันยังไม่ตายเหรอไอ้กินนี้เอ้ยเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืนได้ไหมเก็บปืนได้ไหมกดกดกดเก็บได้เฮ้ยเก็บได้ มีโอกาสรอดแล้วอย่างเงี้ยมันหน้าแดงมากเลยตอนเนี้ย มันโดนไหมเนี่ย <laughs> มันโดนให้ไหมเนี่ย โอ้โหเลือด โอเคโดนโดนโดน คือถ้าผมขึ้นไปปุ๊บนี่คือจะโดนมันยิงได้เลยนะ มันโดนสักนัดหนึ่งไหมเนี่ย reload ก่อน อ้าว ตายเลย โอเค ผมมีแผน แผนก็คือ ผมจะไปที่อื่น <laughs> แผนก็คือผมจะไปเก็บปืนมันนะครับ ผมต้องหาปืนที่มันเป็น เอ เค ไม่ก็ปืนอะไรที่มันเป็นไม่ได้ semi อ่ะ ไม่งั้น <laughs> ผมยิงปืน semi ไม่เป็นไง ไอ้ตุ้มตุ้มข้างบนนั่นคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เบรกเบรกเบรก ให้รถไปก่อนเลย มันอยู่นั่นน่ะ มันจะเห็นผมไหม มืดมากเลยจริงๆ โดน โดน ผมเนี่ยแหละโดน เฮ้ยทำไมทำไมรถขับเองได้ เอากระสุนหมดผมจะเป็นสปาร์ต้าไปไปยิงมันใช่ไหมเนี่ย ไปยิงอะไรไปฟันมัน โอเค เรามาเดินมา เรามาเดินมา มันมาแล้ว ดักมุมนะ แฮ่ เฮ้ยมันมัน stealth ได้ เฮ้ยมัน stealth ได้ ผมเพิ่งรู้ อ่าอ่าปืน เอส เค มาก่อน เอส เค เฮ้ยมันหมดแล้วเหรอ งั้นผมก็สบายดิ นี่คือ นี่คือกระสุน เรื่องนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่จุดเอาของ โอ้โห <laughs> คืออะไรน่ะ นี่เหยียบศพคนขนาดนั้นเลยนะเอ้ยผมมีตังค์สามร้อย เดี๋ยวผมจะซื้อ เอส เอ็ม จี ได้แล้ว ไอ้ลูกขนมปังนี่คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเค ผมเก็บตังค์อีกร้อยหนึ่งนะ ผมสามารถซื้อ เอส เอ็ม จี ได้แล้ว โอเค เริ่มมีความหวังนะครับ นี่คือจะกลางวันแล้วเหรอ ถ้ามีกลางวันนี่ยิ่งมีความหวังใหญ่เลยนะ ทำไมมันต้องเกิดกลางคืนด้วยผมไม่ไม่ไม่รู้เลยอะ เดี๋ยวซ้ายตรงนี้คือไปค่ายเดิมตรงนั้นนะครับ อันนี้คือทางที่ที่ทางที่ผมหันไปใช่ไหม คือผมต้องมาทางนี้ปุ๊บ ผมจะไป เอ้ยนี่สว่างแล้วถ้าอย่างงี้ก็มีหวังแล้ว ยิงหัวมันนะ ดูผมจะ stealth ดิ ผมอาจจะ stealth ดีกว่า แต่ผมควรถือปืนรอไว้ มันได้ยินเสียงเดินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมจะ stealth ไปนะ โอเค ผมจะพูดเบาๆนะ เออ เชิกเชิกเก็บปืนได้ เก็บ เก็บปืนมา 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 แต่ผมจะไม่ให้ stealth แตกนะ นี่ผมกำลังเล่น Payday สองนะครับ นี่คือการมาปล้นปล้นธนาคารนะ นี่คือการแทงหัวไอ้ไอ้ไอ้โรนนะครับ ปึ๊บ ถ้าถ้ารู้งี้ stealth ได้ตั้งนานแล้ว สว่างแล้วเนี่ยชอบตอนสว่างมาก ตอนนั้นพวกนั้นมันเดินกันอะทางซ้ายนี่คืออะไรคนเต็มเลยอะ คนเมืองหรือว่ามันคืออะไรหรือคือมันหรือคือ raid โอ้โอ้ มันหันหน้ามาทางนี้อะ คนนึงหันหน้ามาทางนี้อยู่ เฮ้ย มันยิงกันอยู่ มันยิงกัน มันยิงกันตรงนู้นนะครับ ผมจะผมอาจจะอาศัยจังหวะนี้แหละไปแทงหลังมัน ถือปืนทิ้งไว้ดีกว่า มันไม่ใช่จุดที่สามารถปล้นสะดมได้ แต่ผมสามารถเก็บเงินซื้อปืนได้นะครับ สวัสดี ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลาเหรอ ได้จุดนี้แหละ เนี่ย Storage Depot อยู่ตรงนี้ นี่นี่คือเหมือนอารมณ์เล่น Payday เลยอย่างเงี้ย จะมีไอเบนมาบ่นไหมเนี่ย มันเดินด้วยอะ มันเดินมันเดิน ชึก เอ้ยเอา เอ เค ดีกว่า เอา เอ เค ดีกว่า เราสามารถยึดได้ใช่ป่ะนะ มันน่าจะยึดเหมือนไอ้นั่นน่ะ Black Hawk อ่ะในใน Roblox นะครับ ถ้ามันยึดได้นะ เกมนี้ผมน่าจะเล่นมาเป็นซีรีส์เลยนะ มันคล้าย Black Hawk มากนะเอาจริง เอ้ยมันมันเกิดเห็นว่าเออมันมี gauge อยู่นั้น เหมือน Payday อ่ะมันมันมันเป็น gauge การมองเห็นเหมือน Payday นะครับ โอเค ถ้ามันไม่ขึ้น gauge นั่นก็คือเราไม่ต้องเราไม่ต้องกลัวนะครับ โอ้ shit จะร้องดิ ฟันมัน ผมผมเริ่มเริ่มเล่นเป็นแล้ว เนี่ย loot ได้โหได้ตังค์บุกมาตั้งสี่ร้อยได้ เอส จี ด้วย โอ้โห นี่ไงมันอยู่นั่น วิ่งวิ่งวิ่งสไลด์ฟัน <laughs> สนุกอ่ะ ชอบ มันได้ยินเสียงได้นะครับ มันได้ยินเสียงผมเดินปุ๊บมันหันมาเลยอ่ะ โอ shit มันอยู่นั่น มันเห็นผม มันอยู่นั่นอ่ะ ผมวิ่ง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  จัดการไอ้ตัวนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้มันมองเห็นนะครับ ฟันมัน เฮ้ยไอ้ตัวนั้นมันมันมาอีก จัดการมันให้หมดเลยแหละ ฟาร์มตัง ผมไม่อยากบู๊ไง เพราะว่า ถ้าบู๊ปุ๊บนะ ผมตายแน่ นี่คือผมรอดเพราะมันไม่รู้ตัวไง แต่นี่มันรู้แล้ว เอาว่ามาข้างหลังมันแทงมันเฉย เฮ้ยมันมันมันเห็นมันเห็นมัน ผมจะทำเป็นเนียนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีไหมแบบว่าแค่แค่ไกลปืนลั่นเฉยๆอะ แล้วให้คนอื่นมันไม่รู้ตัวแทน มันเกิดใหม่เรื่อยๆแล้วป่ะเนี่ย ผมผมว่าผมบู๊ดีกว่า อยากลองบู๊บ้างแล้ว เห็นนะตอนนี้ไงเป็น เอ เค อยู่นี่ โอเค เอาโพสเคลียร์แล้ว เอาโพสเคลียร์เหรอ เฮ้ยผมเก่ง ผมเก่งมาก ผมว่าไม่น่ามีอะไรเก็บได้มั้งแล้วนี่ไงมีมีเงินอยู่นี้ขโมยนี้ผมสามารถขึ้นไปสอดแนมได้นะครับ แต่มันเคลียร์แล้วนะ ตรงนู้นไม่รู้มีอะไรหรือเปล่านะ ตรงนู้นไม่น่า ตรงนู้นไม่น่ามีผมเดินไปดูมาแล้ว เพราะว่าอนาคตเขาน่าจะเขาน่าจะอัปเดต map ให้มันดีกว่านี้นะ ตายแล้วหมอกลง ไอ้นี่คือไอ้ Fish Market ใช่ที่แรกที่ผมมาไอ้ใช่ด้วย ที่แรกที่ผมมานะครับ ผมจะยิงดีไหม อ่ะโชว์โชว์คนดูหน่อยกันนะครับ โอเคนะ ดีดมาก ปืนดีดหนักมากเลย โอ้โห มันเยอะ ถ้าผมตายไม่รู้เงินหายป่ะนะ ดีโล โอเค ไม่โชว์แล้ว ไม่โชว์แล้วอ๋อนี่กดกด คิว ดูตังค์ได้ ตั้งเจ็ดร้อยเนี่ย เอ้ย เอ้ยไอ้ปืนผมไม่หาย ค่าหัวนี่ไงล่าค่าหัวนะครับ refresh คือห้านาทีใช่ไหม จ้วน ไอ้ ไอ้จ้วน <laughs> ไอ้จ้วน นี่คือเราเหมือนเราต้องมาทำลายรถไปยิงคนยิงรถอะไรพวกนี้นะครับ คือต้องไปตามถนนอะไรพวกนี้นี่คือภารกิจลอบฆ่านะ รถนี่ผมจะสู้มันไหวไหม มันรับไม่ได้เหรอ หรือว่ามันคือแบบ เราไปทำได้เลยไม่ต้องรับ คือเดินไปปุ๊บ ยิงมันปุ๊บ คือได้เลยหรือเปล่า อาจจะไม่ตามหาเองอะไรเงี้ย แต่นี่คือมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ Storage Depot Storage Depot มันอยู่ มันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างที่ไม่ใช่ล่าง ข้างล่างสุดอะตรงนี้เหินได้ไหม เหินไปเลย ปึ๊บ มาโผล่ที่มันพอดี เอื้อ โอเค ตรงนี้คือ Storage Depot ใช่ อันนี้แหละ ผมต้องทำอะไรมันนะ เอาลืมเฉย โอ้ my god มันเห็นผมแล้ว ยิงมันเลยแล้วกัน ทุกคนเคยเห็นผมแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ผมมีบทเรียนแล้ว ก็คือปืนมันมีแจมนะครับ ไม่ใช่แจมที่มันที่มันเอาไว้กินหวานๆนะ แจมแจมก็คือติดนะครับ คือต้องกด R เพื่อทำให้ปืนมันหายติดอ่ะ ผมขอทำให้ปืนมันติดโชว์หน่อยดิ เนี่ยติดแล้วนะ ปืนมันติดปุ๊บมันจะยิงไม่ได้ ต้องกด R เพื่อให้มันหายติด เงี้ยระบบเหมือน Far Cry นะครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวผมต้องไล่ฆ่าไปทีคนก่อน
What the fuck, man?
แทงมัน มันจะเข้ามาทางขวานี้ไหม มันไม่เข้าใช่ไหมโอเค ขอตังค์ก่อน เอ๊ะ ได้ อาร์ พี จี ได้ อาร์ พี จี เออ เอามาเลย เอามาแทน เอ เค นี่แหละ ผมสามารถเอา ผมสามารถเอามาแทนไอ้นี่ได้ไหม เออ ได้เนี่ย นี่ไงไอ้จ้วนอยู่ตรงนั้น ตกใจ <laughs> ตก ตกใจคิดว่าคน ผมจะทดลองใช้ อาร์ พี จี ดีไหมเนี่ย ไม่ ไม่ดีกว่า ขอจัดการไอ้จ้วนก่อน ข้างบนนู้นมันมีคนอ่ะ โอ้ มันปีนขึ้นไปทางไหนเนี่ย โอ้ มันไม่เห็นผมจริงอะ โอ้ชิต โอ้ มันเห็นผมแล้ว ทุกคนไม่เห็นผม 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 เออ เปิด เปิดสวิตช์ให้มันเร็วๆหน่อยดิ เออ นั่นแหละ บันตี้ complete แล้ว บันตี้ complete แล้ว complete แล้ว วิ่ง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  สวัสดีครับ ผมต้อง reload ก่อน ผมต้อง reload ก่อน มันมาทางนี้ มันมาทางนี้ โอ้ shit มาทางนี้ มันมาทางนี้ มาทางนี้ทางนี้ ทางไหน มันมาทางไหน ผม ผมวิ่ง วิ่ง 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 หลบ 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 วิ่ง ละ เออ สำเร็จแหละ ตังพันหนึ่งยัง พันหนึ่งแล้ว พันสี่แล้ว แล้วผมได้ อาร์ พี จี มาด้วย มีไอ้จ้วนแล้วยังมีไอ้จอนอยู่กันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาหาเป้าหมายก่อน ปืนนี้มันมีอะไรบ้าง ปืนที่แพงที่สุดนะ คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยกดคอมเมนต์ด้วยถึงไม่จะคอมเมนต์ก็ตามนะครับ โอเค เกมนี้ถือว่าสนุกนะ เป็นเกมพื้นที่น้อยนะ เกมดีนะผมว่า และดูท่าที่ดูใจยากนะ คือดีมากอะเนี่ย เห็นไหม ถือว่าเกมสนุกดีนะ ขนาดมันเป็นอัลฟาแล้วแต่อยากให้มันเล่น multiplayer ได้อะ อนาคตอาจจะมีก็ได้นะเขาอาจจะลง Steam นะ ผมเดานะ อาจจะลง Steam ก็ได้ เพราะเกมมันดีอยู่ไง ผมจะมาอัปเดตเรื่อยถ้ามีอัปเดตมานะครับ ผมจะเป็นคนไทยคนแรกหรือเปล่า <laughs> ที่ที่ทำอัปเดตเกมนี้นะครับ โอเค ผมไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ